สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ สูตรใหม่ใช้ไวกว่าเดิม ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร วันนี้มีความโชคดีครับ มาติดตามผลการทำงานของ3เกลอกับมะละกอครับพันธุ์เรดเลดี้ที่สวนครูหวันนะครับอยู่ที่หมู่1ครับตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลที่นี่ครับเขาปลูกมะละกอในพื้นที่นะครับ2ไร่ครึ่งจำนวน500ต้นมะละกอเขานะครับอายุ8เดือนให้ผลผลิตเต็มที่เลยเป็นความรู้สึกที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วบอกว่าไม่มีโรคภัยเกี่ยวกับมะละกอที่เคยมีในอดีตเจ้าของสวนแห่งนี้ครับมีความชำนาญการด้านการปลูกมะละกอพันธุ์เรดเลดี้เป็นระยะเวลาถึง10ปีด้วยกันที่สำคัญเขาบอกว่าโอ้โหผลสวยน้ำหนักดีสม่ำเสมอกับความที่เรียกกันว่าน้ำหนักของผลที่สำคัญครับราคาก็ดีกว่าของคนอื่นทั้งที่เรดเลดี้ด้วยกันเพราะรสชาติเป็นหนึ่งเลยฝรั่งนะครับไม่ว่าในท้องถิ่นการท่องเที่ยวต่างๆบอกว่าถ้ามาจากสวนแห่งนี้แล้วรสชาติเป็นหนึ่งชอบใจจริงๆเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นเจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีอีกครั้งครับผมวินัยสำเรครับเจ้าของสวนมะละกอเรดเลดี้นะครับสวนครูหวันนะครับตรงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งไม้นะครับหมู่ที่1ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
โอ้โหรายงานตัวชัดเจนอย่างนี้สิครับถือว่าเป็นชาวสวนที่มีความมั่นใจอย่างแท้จริง ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ช่วยแนะนำตัวด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนหฤทัยค่ะ เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ค่ะ
โอ้โห พี่แอนครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่แอนก็ได้นะครับ
ค่ะ
พี่แอน ทำไมถึงพาผมมายังสวนครูหวันมะละกอพันธุ์เรดเลดี้ครับ
สวนนี้นะคะก็คือเป็นสวนอินทรีย์นะคะ แล้วก็เป็นเกษตรของจังหวัดสตูลนะคะ ก็เป็นหมอดินนะคะ ก็เป็นปากของหมอดินของจังหวัดสตูลด้วยค่ะ
อ๋อที่นี่นะฮะ
ค่ะ
อ๋อในฐานะที่เป็นหมอดินของจังหวัดสตูลถูกไหมครับ
ครับ
แล้วผมขออนุญาตถามท่านสจวินัยนะครับ
ครับ
ว่าทำไมเนี่ยเราปลูกพันธุ์เนี้ยนะครับเรดเลดี้นี้มาตั้งแต่ครั้งเมื่อไหร่ครับ
มะละกอพันธุ์เรดเลดี้เนี่ยผมรู้จักครั้งแรกจากจังหวัดพัทลุงเมื่อประมาณปี 2558 ผมก็นำมาปลูกที่จังหวัดสตูลน่าจะเป็นรายแรกของจังหวัดสตูลพอได้ผลผลิตแล้วก็ให้ชาวบ้านได้รับประทานเนี่ยปรากฏว่ารสชาติมันแตกต่างจากพันธุ์อื่นๆนะครับมันจะมีรสชาติหอมแล้วก็หวานในตัวแล้วเนื้อจะเหนียวนิ่มนะครับน่าทาน
ปี58นั้นที่เรานำมาปลูกนะครับตอนนั้นมาปลูกแล้วเนี่ยปัญหาของมะละกอที่เรามาปลูกนั้นเราเรียนรู้อย่างไรครับ
ก็ตอนนั้นผมก็เรียนรู้มาจากแปลงของเพื่อนที่เขาเคยปลูก
ครับ
นะครับอยู่ที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยผมก็เอามาปลูกแล้วก็เริ่มเรียนรู้แปลงของตัวเอง
ครับ
เพราะว่าแรกๆปลูกเนี่ยมันก็เราก็ใช้แบบใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากปุ๋ยคอกพวกนี้ครับมาใช้ก็ มันก็เกิดปัญหาเกิดโรคขึ้นมากมายนะครับนะ
โรค
โรคหลักๆของมะละกอที่เราเจอมาก็เป็นเมื่อก่อนโรคไวรัสวงแหวนซึ่งเป็นโรคที่อันตรายของมะละกอโรคแอนแทรคโนสทำให้รากเน่าโคนเน่าเนี่ยเคยเจอแล้วก็รากอีกตัวหนึ่งพอมีผลผลิตที่ลูกจะมีลูกราดำราแป้งนะครับตรงนี้เราเจอมา
ครับ ทำไมโรคมันเยอะมากเลยนะครับมะละกอในอดีต
ก็ โรคเยอะครับนะ
แล้วท่านสจวินัยตอนนั้นใช้อะไรเกี่ยวกับการดูแล
ก็ที่ผ่านมาเราผมก็ใช้ดูแลแบบใช้ถ้าเกิดโรคเนี่ยเราก็ใช้สารเคมีกำจัดไปแต่ละโรคเช่นโรคราก็ใช้ สารเคมีที่ป้องกันกำจัดเชื้อรามาใช้
ครับ
ตอนแรกๆเราก็ต้องใช้เป็นเคมีเยอะนะเคมีเยอะตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมาใช้อินทรีย์มากขึ้น
เยอะมาก ครับ
นะแต่ว่าก็ยังเจอปัญหาเรื่องของโรคที่เราไม่สามารถควบคุมได้อยู่
ครับ
นะครับ
นั่นคือในอดีตถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ในอดีตก็คือว่าเรายังไม่เจอกันครับ
ใช่
หลังจากที่มีผู้ที่แนะนำท่านสจวินัยเนี่ยเขาแนะนำอย่างไรเกี่ยวกับการใช้สามเกลอกับสวนใหม่แห่งนี้
การที่ได้มารู้จักกับน้องแอนนะครับได้มารู้จักกับสามเกลอเนี่ยน้องแอนแนะนำตั้งแต่ผมปลูกมะละกอรุ่นที่แล้วตั้งแต่ประมาณปี
สารตัวน้ำ
2565 หรือ 66 ประมาณเนี้ยนะฮะแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ใช้จนมาปลูกแปลงนี้ครับแปลงนี้ผมปลูกกล้าเมื่อวันที่
ครับ
2 สิงหาแล้วก็ใช้คู่หูมาตลอดตามคำแนะนำของน้องแอน
สูตรใหม่
นะครับสูตรใหม่นะฮะ
นี่ก็ถือว่า 12 สิงหาปี 2567 ถูกไหมครับขณะนี้
ใช่ครับใช่
และณปัจจุบันก็เข้าไปที่ 8 เดือน
10 เดือนแล้ว
10 เดือนแล้วเหรอครับ
นะ10 เดือนแล้วฮะตอนนี้
โอ้ตอนนี้อายุ
10เดือนแล้ว
10 เดือนแล้วนะครับในพื้นที่อยู่นะครับ2ไร่ครึ่งเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
ครับ 2 ไร่ครึ่ง 500 กว่าต้น
500 กว่าต้น
ครับ
อย่างมะละกอเราเนี่ยใช้อะไรปลูกครับ
ใช้ต้นพันธุ์จากการเพาะเนื้อเยื่อ
เพาะเนื้อเยื่อ
ครับ
มันดียังไงครับการเพาะเนื้อเยื่อ
เพาะเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะได้ต้นและผลผลิตที่เหมือนกันทุกต้น
อ๋อ
มันจะไม่กลายพันธุ์แล้วก็ได้พันธุ์แท้ของเรดเลดี้ทั้งหมดเลยมะละกอเนี่ยมันจะมี3เพศเพศผู้จะออกดอกยาวตัวนี้จะไม่ติดลูกเป็นช่อยาวแล้วก็เป็นเพศเมียในต้นเพศเมียมันจะออกเป็นลูกแต่ลูกจะเป็นลักษณะลูกกลมคล้ายๆลูกบอลจะรับประทานไม่ค่อยได้เพราะมันเนื้อมันบางแล้วก็รสชาติจะเปลี่ยนไปแล้วก็ต้นที่สมบูรณ์คือต้นก็จะต้นกระเทยคือต้นสมบูรณ์เพศมีทั้งเพศผู้และเพศเมียในต้นเดียวกัน
เพราะเนื้อเยื่อจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
เป็นทางนี้ทั้งหมดครับ
อ๋อนี่คือวิธี
แต่ถ้าได้ ครับ
กรรมวิธีพิเศษนะครับในการเพาะเนื้อเยื่อแล้วจะได้เสมอกัน
กรรมวิธีพิเศษ การคัดต้นพันธุ์
การคัดต้นพันธุ์
ที่ให้ได้ต้นพันธุ์เสมอเหมือนกันหมดนะ
ครับ ปัจจุบันนี้เราใช้อะไรบ้างกับต้นที่เราใช้คู่หูและเราใช้อะไรเพิ่มเติมอีกครับ
นอกจากใช้คู่หูแล้วเนี่ยก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาทางดินก็คือ พวกปุ๋ยหมักจากมูลไก่นะครับเพราะว่ามะละกอเนี่ยคนปลูกมะละกอทุกคนจะต้องใช้มูลไก่เพราะเขาจะเป็นปุ๋ยที่เขาชอบ
ปุ๋ยหมัก อ๋อ
มูลไก่ที่เขาชอบ
อ๋อ ชอบ
แล้วมันจะให้รสชาติและสีที่ดีสำหรับมะละกอเลยนะครับนี่เป็นเคล็ดลับเลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าปลูกมะละกอต้องใช้ขี้ไก่แกลบ
ครับอ๋อ
นะต้องขาดไม่ได้เลยตัวนี้ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยนะ เอาละครับผมพาดไปทั้งข้างบนบ้างการใช้คู่หูมหัศจรรย์ซึ่งมีทั้งอะมิโน ทั้งไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์
ครับ
เรานำมาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มต้น
ตอนนั้นเราปลูกนะต้นพันธุ์ที่เรามาจากการเพาะเนื้อเยื่อมันสูงขนาดไหนครับ
ต้นพันธุ์แรกปลูกก็สูงประมาณ15 เซน
15เซน
นะครับครับประมาณคืบหนึ่ง
คืบ
ครับประมาณคืบหนึ่ง
หน่อยๆนะฮะ
ครับ
เริ่มต้นใช้คู่หูตั้งแต่เวลาไหนครับ
เริ่มต้นคู่หูตั้งแต่ก่อนปลูกครับผมใช้คู่หูฉีดลงดินก่อนปลูกแล้วก็ล้างดินฉีดทั่วแปลงเลยก่อนปลูก15 วันปลูกแล้วก็มาฉีดต้นฉีดใบตามระยะเวลานะครับ10 วันครั้ง
มาโดยตลอด
มาโดยตลอดไม่เกิน15 วันเว้นแต่ว่าอากาศมันไม่ได้แหละ
เห็นความเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เรามีความชำนาญการมาอย่างไรครับ
มันเห็นความแตกต่างจากแปลงก่อนๆมากนะครับตอนนี้ขึ้นหน้าป้ายว่าเกษตรอินทรีย์เพราะว่าแปลงนี้แทบจะไม่ได้ใช้เคมีเลยพอได้ใช้คู่หูเนี่ยตั้งแต่ฉีดมาตามระยะ10 วันถึง15 วันเนี่ยโรคที่เคยเจอใบจุดแทบจะไม่มีเลยโรครากเน่าโคนเน่าแปลงนี้ไม่มีเลยแล้วก็โรคราดำไม่มีราแป้งครับ
ติดลูกนี่นะไม่มีเลย
แล้วก็โรคราสนิมราน้ำค้างเนี่ยไม่มีเลยเป็นเกษตรอินทรีย์แทบ 100% ที่อย่างเดียวที่ใช้เป็นเคมีคือปุ๋ยทางดินสูตร13 13 21 เสริมทางดินแค่นี้
เสริมทางดินนะครับ
ครับทางดินก็เป็นปุ๋ยหมักจากมูลไก่
มูลไก่ครับผม
นะแล้วก็ฉีดทางใบรวมทั้งดินลงดินด้วยคู่หูนะครับเนี่ยเห็นความแตกต่างได้ชัดเจน
อันนี้คือเรื่อง โรคหาย
โรคหายนะแต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องให้ตามระยะเวลาอย่าให้ห่างมากเกิน15
ครับ
วัน
10 วันครั้ง
แล้วมันจะควบคุมป้องกันโรคได้ดีได้อยู่เลยฮะ
ครับผลผลิตเนี่ยเริ่มออกเมื่อตอนที่เราปลูกมาแล้วกี่เดือนครับ
ผมเก็บครั้งแรกจากปลูกนับจากวันที่12 สิงหา200 วันวันที่ 200เริ่มเก็บมา
200 วัน ก็หมายความว่าตั้งแต่6 เดือนไล่มาเรื่อย
ครับ
วันนี้เป็นเดือนที่
เดือนที่4 แล้ว
4 ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วผลผลิตของเรารูปทรงน้ำหนักต่างๆมันเป็นยังไงบ้างครับ
รูปทรงน้ำจากผลผลิตตอบรับได้ดีมากครับรูปทรงสวยลูกขนาดสม่ำเสมอเท่ากันตามที่เราต้องการคือประมาณลูกละครึ่งกิโลถึง800 กรัมเนี่ยที่กระโดดไปเป็น 1,000 กรัมเนี่ยน้อยมากแล้วก็เรียกว่าต่ำกว่า400 กรัมเนี่ยมันจะน้อยคือเป็นลูกที่ได้ขนาดกับที่ตลาดต้องการแล้วก็รวมถึงรสชาติและก็สีนะครับก็ดีเป็นที่ตอบรับแล้วก็ลูกค้าก็ต้องการนะครับถ้าบอกว่ามะละกอจากสวนครูหวันก็ไม่ปฏิเสธนะครับตอนนี้
ครับดังนั้นมะละกอสวนครูหวันน้ำหนักดีนะครับถือว่าเป็นที่ต้องการของทางตลาดเป็นอย่างยิ่งดังนั้นสิ่งที่สุขใจที่สุดคือเรื่องรสชาติ
ครับ ครับ เรื่องรสชาติ
ขนาดเนี้ยตลาดของมะละกอพันธุ์เรดเลดี้ของเราเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดที่ผมทำอยู่นะครับมันก็ยังไปได้อีกกว้างนะครับเพราะว่าผมทำตลาด เฉพาะส่วนใหญ่จะส่งตรงกับผู้บริโภคเลยนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดสตูลโซนท่องเที่ยวนะครับสตูลจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติจากมาเลจากสิงคโปร์พวกมาจากยุโรปนะครับที่มาท่องเที่ยวจะชอบมากตอนนี้ก็ขยายตลาดไปทางโซนอันดามันจังหวัดตรังกระบี่และก็ภูเก็ตนะครับซึ่งตลาดนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นที่ต้องการและก็สามารถที่จะทำตลาดและก็มีได้ราคาที่ดีแล้วก็อีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดขายออนไลน์ส่งทั่วประเทศนะครับส่งทั่วประเทศเป็นทำแล้วก็ว่าเราใส่กล่องท่านสามารถรอทานที่บ้านได้เลยครับตอนนี้ก็ขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ
อย่างต้นหนึ่งเนี่ย มันมีอายุกี่ปีครับในการให้ผลผลิต
ปลูกประมาณ200 วันจะเริ่มเก็บผลผลิตครั้งแรกได้แล้วก็จะเก็บต่อไปได้อีกประมาณ2
ครับ
ปี
2 ปี
นะ
ตอนนี้หนึ่งต้นเนี่ยมันให้สักต้นหนึ่งกี่ลูกกี่ผลครับ
ตั้งแต่ปลูกจนถึงประมาณ3 ปีเนี่ย
3 ปีครับ
ประมาณ125 กิโลต่อต้น
125 กิโลต่อต้นไปคูณกันเองนะครับ
<laughs>
500 ต้นตลอดปีนะครับวันนี้ก็ถือว่าพลังใจของผู้ที่กำลังเริ่มนะครับปลูกเรดเลดี้ถ้าซื้อพันธุ์ดีๆก็ต้องมาซื้อต้นพันธุ์ที่ครูหวันนะครับสจวินัยของเรานะครับท่านสจวินัยครับอยากจะบอกความภาคภูมิใจในการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรกับพี่น้องนักการเกษตรครับ
ครับ ก็อยากฝากเพื่อนที่ทำเกษตรนะครับก็ผมได้มาเจอน้องแอนและได้มาเจอกับคู่หูตัวนี้ได้มาใช้แล้วก็ถือว่าได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจมากนะครับในการทำมะละกอเรดเลดี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะดูแลสวนของเราดูแลผลผลิตของเราให้ปลอดภัยจากโรคและเราไม่ต้องใช้สารเคมีที่จะเป็นอันตรายกับคนใช้นะครับเราเจ้าของสวนเราก็ปลอดภัยและส่งต่อไปถึงผู้บริโภคนะครับก็ภูมิใจนะครับที่ได้มาเจอกับคู่หูมหัศจรรย์ตัวนี้ก็ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โหในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับพี่แอนครับอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องนักการเกษตรกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรนวัตกรรมใหม่ครับเรียนเชิญครับ
ก็อยากฝากให้เกษตรกรทุกคนนะคะ ก็อยากให้หันมาใช้ตัวคู่หู กับ3เกลอเวิลด์แพลนท์ของเรานะคะของ WCI นะคะ เป็นเกษตรที่ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แล้วก็ไร้สารพิษชีวิตยั่งยืนสำหรับคนสวนและผู้บริโภคค่ะ
โอ้โหนี่คือความสุขที่ยั่งยืนของนักการเกษตรจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคด้วยความปลอดภัยไม่มีสารพิษเจือปนไม่มีสารพิษตกค้างรับประทานอย่างที่เรียกว่าสุขใจทั้งไทยทั้งเทศรับรองได้ว่ามีความสุขกับความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนก็ขออนุญาตอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศกับ3เกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ใช้ไรจริงๆครับวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนจะไปติดตามความยั่งยืนกับทุกสวนต่อไปในวันข้างหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ